อันนี้ขอพูดด้วยความจริงใจบุคคลใดที่รู้ธรรมะแล้วไปทำสิ่งที่เลวร้ายนะ ขอเปรียบเทียบและอุปมาไม่ใช่พูดให้คน พูดเป็นข้อเปรียบเทียบ สุนัขมันกินอาหารไปแล้วมันอิ่มนั่นไปอาเจียนอ้วกออกไป แล้วมันกลับคืนไปอาเจียนไปกินอาเจียนมันได้แล้วก็คิดว่าดูคนนี่ศึกษาธรรมะว่ารู้จริงแล้วทำไมไปทำความเลวร้ายอย่างนั้นได้ ก็ชีวิตของบุคคลผู้เช่นนั้นก็ไม่เหมือนกับสุนัขไปแล้วหรือท่าน อันนี้ขอพูดด้วยความจริงใจเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดแล้ว เราจะปิดงานกันในระยะ เรียกว่าเย็นวันนี้นะจึงจะพูดกันได้พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไป พูดกัน เชิญท่านอาจารย์ผู้รู้ไปพูดในงานกฐิน ที่บ้านบุโฮมแต่ตัวอาตมานี่บางทีอาจจะไม่ไปดังนั้นเป็นการเตือนจิตสะกิดใจกันวันนี้ ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเข้าใจว่ากินเท่าไหร่ไม่หายอยาก นอนมากไม่รู้ตื่น รักคนอื่นก็รักตนของคนกลัวกับกล้า สิ่งที่สั้นเราเข้าใจว่ายาว ปอกหมากพร้าวบ้านอาจารย์มาเรียกว่าหมากพร้าวปอกมะพร้าว หมากพร้าวเอาแค่กัด คนโง่เท่านั้น ทำอย่างนั้นมีลูกอ่อนกอดรัดไม่ลูกฟางคนมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นจึงจะทำอย่างนั้นคนตาบอดหลงทางไม่ถามใครอวดดีว่าเรามีความรู้อวดว่าเรารู้ คนตาบอดหลงทางไม่ถามใครหมีจระเข้ใหญ่แล่นลงน้ำเข้าไปน้ำก็ตายแล้วมีแค่ มีแค่ขึ้นต้นไม้สูงสุดนึกว่าเราศึกษาธรรมะจบแล้วเนี่ยกลับไปสอน สิ่งที่เลวร้ายต่ำๆอันนั้นเรียกว่าอยู่อย่างสูงกินอย่างสูงนอนอย่างสูงกลับไปทำงานสิ่งที่เลวร้ายเรียกว่ากลับทำงานอย่างต่ำพวกเรามาที่นี่อยู่ที่นี่กินที่นี่นอนที่นี่อยู่อย่างต่ำกินอย่างต่ำนั่งนอนอย่างต่ำแต่มุ่งหวังทำงานอย่างสูงแทนพระพุทธเจ้า ขอให้พวกเราเอาไปนึกเอาไปคิดเอาไปพิจารณาเอาเองสิ่งที่พูดนี่ แต่เรื่องนี้อาตมาจดจำมาจากพ่อแม่ของเรา หรือปู่ย่าตายายของเราเคยสอนให้พูดทีเดียวจำไม่ได้ หลายครั้งหลายหนพูดแล้วพูดคุยแล้วคุยท่านสอนท่านพูดให้ฟังคนแก่ๆพูดเรื่องนี้ แต่คำพูดนั้นมันมีมานานแล้วเราไม่เข้าใจ ตีปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้อาตมาเมื่อเข้าใจธรรมะสิ่งที่ ท่านเคยสอนว่าพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวเท่านั้นแหละลูก หลาน ใครจะรู้ได้อย่างนั้นถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวพระพุทธเจ้าเป็นคนวิเศษไหมไม่อันนั้นไม่จริง ตามปกติผมคนมันต้องยาวตัดแล้วก็ยาวตัดแล้วก็ยาวสิ่งที่เป็นธรรมชาติกฎของธรรมชาตินะพระพุทธเจ้ารู้เห็นเข้าใจแล้วอันนั้นเนี่ย ไม่ยาว ไม่ยาวเท่าเดิมเป็นกฎของธรรมชาติอยู่อย่างนั้นตายตัวไปตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าอยู่อย่างต่ำ กินอย่างต่ำนอนอย่างต่ำมุ่งจะสอนเรื่องนี้ให้คนเข้าใจเรื่องนี้เมื่อคนเข้าใจเรื่องนี้แล้วเป็นยังไง มันก็เป็นธรรมดานี่เองดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงคือคนธรรมดาธรรมดานี่เองรู้สิ่งที่เป็นธรรมดาเป็นธรรมดานี่เองแต่ทำการทำงานตามหน้าที่ได้ เป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ทำงานได้เป็นครูได้ไม่ได้ไปสอนหนังสือก็ได้แต่อาตมาเขียนหนังสือไม่เป็น เป็นตำรวจได้ไม่ได้ เป็นทหารได้ไม่ได้เป็นอะไรได้ทั้งนั้นเพราะทำการทำงานตามหน้าที่เท่านั้นจึงว่าลาภยศสรรเสริญเป็นสมบัติของบุคคลที่ไม่รู้ อาตมาขอพูดด้วยความจริงใจเนี่ย ด้วยความจริงอีกด้วยนะ อาตมาก็ถูกเหมือนกัน แต่เมื่อในขณะเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ไม่นานนะ ก็มีเรื่อง ที่บ้านอาตมามีเรื่องฟ้องฟ้องกันเรื่องมรดก คนนี่มันชอบเข้าข้างตัวมาก ซื้อเสื้อมาให้ผืนหนึ่งราคายี่สิบบาทในสมัยนั้นราคายี่สิบบาทไม่ใช่น้อยนะ อยากให้ช่วย โอ้ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องเอามาก็ได้พอมีเงินซื้อเสื้อนุ่งพอมีเอาคืนไปนุ่งเขาได้จงใจไปซื้อมาให้แล้วเอาไปนุ่งเถอะ ก็เลยนุ่งให้เขาจริงๆเรื่องนี้ นุ่งให้แต่ว่าช่วยไม่ได้ หน้าที่ของเราผิดก็ต้องผิดถูกก็เป็นถูกแต่ว่าเป็นธรรมดาอันนี้ว่าทำการทำงานตามหน้าที่ไม่ต้องคอยรับค่าสินจ้างรางวัลอะไรทั้งหมดเลยอย่างเนี้ย เราต้องคิดอย่างนั้นเป็นตำรวจก็เช่นเดียวกันอาตมาเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ ก็ก็ถามอย่างนี้นะก็มีพ่อกำนันอีกด้วยมาเลือกข่าวนั้นแต่เพราะว่าเขาต้องการให้เป็นก็ต้องถามแล้วก็มีคนเฒ่าๆแก่ๆเนี่ยไปเลือก เลือกก็โอ้จำเป็นก็ถามจะให้ผมเป็นเพราะเรื่องอะไรก็ให้เป็นดูให้เป็นกี่วันไม่นานละเป็นเท่าใดก็ได้ขอแต่ให้เป็นให้ทดลองก็เป็น เป็นได้ประมาณจากปีหนึ่งลาสิบสองครั้ง แหม ไม่เอาแล้ว เรื่องชีวิตอย่างนั้นไม่เอาจริงๆเพราะพูดแล้วคนนั้นก็ต้องการมีความผิดอยากให้ช่วยคนนี้มีความผิดก็อยากให้ช่วยจะไปช่วยกันได้ทำไมผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกเราทำงานไปตามหน้าที่เท่านั้นเองลาสิบสองครั้ง ก็ไปพูดกับกำนันกำนันเป็นลูกเป็นลูกแถวแถวผู้น้องเดี๋ยวเสื้อซาดกัน เออถ้าหาก โทษเถอะว่ามึง มึงเขาเป็นรุ่นน้องมึงไม่ให้กูลามึงต้องเป็นกำนัน เดี๋ยวนี้มึงต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกด้วย ก็ต้องพูดอย่างนี้ก็พูดกันหลายเรื่องอ่ะ พอกำนันก็เลยพูดเอ้าลาให้มันซะไปส่งนายอำเภอซะกำนันก็ถือเอาจดหมายนะไปให้นายอำเภอพอดีนายอำเภอมาอีกแล้ว อ้าววันนี้ก็ประกาศกันว่าวันนี้ขอให้พี่น้องราษฎรทุกคนมาที่นี่ จะเปลี่ยนแปลงผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านให้เราก็ดีใจ นึกว่าเราจะได้ออกหนีจริงๆ พอดีญาติโยมมามากแล้วก็ เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านคนเก่าหายไปแล้ว ตั้งผู้ใหญ่บ้านคนนี้ละให้แทนใหม่หมดเรื่องเลยเราก็เอ้ย หมดเรื่องเอ๊ะ ทำไมพูดอย่างนี้ พอดีไปกินข้าวด้วยกับนายอำเภอกินข้าวที่บ้าน ก็ทำไมนายอำเภอจึงว่าไม่ไม่เอาให้ผมก็ราษฎรทุกคนเขายังให้คุณทำให้คุณทำโอ้โหตายอย่างนี้ผมไม่ชอบจริงๆเรื่องนี้ ทำไมไม่ชอบเพราะคนมีความผิดแล้วอยากให้ผมไปช่วยผมจะช่วยได้ทำไม เพราะผมช่วยผมก็ไม่มีธรรมะทองใจ ผมก็คล้ายๆคือไม่เป็นมนุษย์เป็นสัตว์ กินของที่สกปรกเหมือนกับสุนัข กินมากๆแล้วอ้วกออกมากลับคืนไปกินอาเจียนของตัวเองผมไม่อยากเอาจริงๆโอ้ ถ้าไม่อยากเอาจริงๆแล้วคุณท่านสอนในอำเภอสอน คุณก็หนีได้หกเดือนหมดเองท่านไว้นะ ก็หนีหนีหกเดือนกลับคืนมาเหมือนเดิม เหมือนเดิมโอ้โห แม้หายใจไม่ไหว ทุกข์ที่สุด ไปแบกโลกเรื่องนี้อาตมาจึงไม่เอาเสียแล้วเรื่องเหล่านี้ไม่เอาจริงๆอันนี้พูดความจริงให้ฟังลาแล้วก็เออดีแล้วลาแล้วยังมาถูกเลือกตั้งสองสามครั้ง แย่งคะแนนเขาทุกครั้งครั้งที่จะไปหลุดเนี่ย คะแนนเขาหลุดอาตมาเสียงหนึ่ง อาตมายังได้อีกซะด้วยนะสองกับเสียงตัวเองโอ้จะเอาจะเอาคนที่พูดต้องการเถอะครับพูดน้อยๆเอาเถอะให้ผมหลุดไปเสียทีเถอะ เสมียนกาก็เลยเออเอาตัดสินใจเอาแต่ลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเรื่องอย่างนี้จะเอามาทำไม ก็เลยสบายใจทุกวันศึกษาธรรมะคล่องตัวได้ดีนี่มันเป็นความจริงนำมาเล่าให้ฟังดังนั้นถ้าท่านทั้งหลายอยู่ที่นี่ เป็นนักศึกษาถ้าหากเป็นครูก็ทำหน้าที่ของครูให้มันสวยๆงามๆถ้าหากเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านให้มันดีๆถ้าเป็นกำนันก็ต้องทำหน้าที่กำนันให้มันดีๆ ถ้าเป็นตำรวจทหารเป็นอะไรก็ตามเถอะ เป็นพ่อคนแม่คนก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีๆแต่ทำดีๆแล้วคนอื่นจะไปชั่วก็ตามทีเถอะ ดังนั้นจึงว่าสมกับหลักพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเป็นมงคลอันดีอเสวนาจะพาลานังเราจะไม่คบคนพาลแต่คนพาลภายนอกหลีกเลี่ยงได้อย่างสบายสบาย แต่คนพาลภายในคือเจ้าโทสะ เจ้าโมหะเจ้าโลภะเจ้าอวิชชาเนี่ยเลี้ยงหลีกได้โดยยากบุคคลที่จะหลีกเลี่ยงเหล่านี้ได้จำเป็นต้องมีญาณปัญญา และก็มาสมกับที่ว่าบัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะควรอยู่กับบัณฑิต และควรปูชากับบัณฑิตควรเคารพตัวเองแบบนี้ นี่แหละการเคารพตัวเองได้ คือบัณฑิตคือตัวสติตัวสมาธิตัวปัญญารอบรู้รู้จักตัวเองที่ว่าอยู่ที่นี่ ดูที่ตรงนี้นี่มันเป็นอย่างนั้นดูเข้าไปจะเห็นอะไรเห็นที่สุดของทุกข์ได้อย่างแน่นอนเรื่องนี้ อย่างว่า ปูซาจะปูซานิยนังเอตามังคลมุตตมังเป็นมงคลอันสูงสุดของบุคคลของมนุษย์ ถ้าเราทำได้อย่างนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่เดือดร้อนไปไหนมาไหนก็ไม่เดือดร้อนถ้าหากเราทำให้เราเดือดร้อนแล้ว เราก็ไปติเพื่อนว่าเพื่อนทำให้เราเดือดร้อนจะเดือดร้อนทำไม เราไม่เดือดร้อนคนอื่นจะเดือดร้อนนั่นเป็นเรื่องของคนจะห้ามไม่ได้ ท่านผู้ฟังอยู่ในขณะนี้ปฏิบัติแล้วก็เลิกละได้แต่ไม่ปฏิบัติก็ได้ถ้าเลิกละได้ ถ้าเลิกละอย่างที่อาตมาพูดเนี่ยไม่ต้องปฏิบัติก็ได้แต่ไม่ให้มันโกรธขึ้นมา แต่ความโกรธมันขึ้นมาตายแล้วเน่าเหม็นเปียกแฉะเหมือนกับกองอุจจาระไปเสียแล้วแต่กองอุจจาระเราล้างออกได้นะ ล้างออกได้นะสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นน่ะอยู่ที่ไหน จริงกว่านั้นล้างไม่ได้เพราะชีวิตมันสกปรกอยู่เสียใจ เสียใจเสียแล้วเอาคืนได้ไหมไม่ได้ คำว่าเสียใจเนี่ยหมายถึงจิตใจที่มันดีตกปุ๊บไปแล้วเดี๋ยวจะเอาคืนมาได้ไหมไม่ได้ดังนั้นพระพุทธเจ้าหรือท่านผู้รู้จึงสอนไว้ว่าอดีตที่ผ่านไปแล้วทำผิดก็ตามอย่าไปยุ่งกับสิ่งที่ทำผิดนั้นมันเอาคืนมาแก้ไม่ได้ อดีตที่ผ่านไปแล้วแก้ไม่ได้อนาคตพรุ่งนี้ เราจะทำดีๆอย่าไปคิดมันต้องแก้ปัจจุบันเท่านั้น เป็นปัจจุบันเท่านั้นที่จะแก้ได้จึงว่าให้ดูสภาพภาวะของชีวิตจิตใจในขณะมีลมหายใจเข้าออกอยู่ว่าอยู่ที่นี่ กินที่นี่นั่งนอนที่นี่ไม่ต้องสู้และไม่ต้องหนี เอาชนะที่ตรงนี้ให้ได้ท่านจึงสอนย้ำเขาอีกว่าเอาชนะคนอื่นร้อยครั้งพันหนอานิสงส์นั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่สู้เอาชนะตัวเองครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยท่านสอนท่านย้ำแล้วย้ำอีกแต่เรื่องชีวิตเท่านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด